สวัสดีครับเป็นเปลี่ยนทาง YouTube ของลุงนุ้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นปีเก่า ขึ้นปีใหม่แล้วครับ เป็นเวลา ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แล้วครับ เที่ยงคืนผ่านมาแล้วครับ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีแล้วครับ ลุงนุ้ยก็จะมาถ่ายทำวิดีโอ ที่บอกไฟกลางตรงหนองไซเนี่ย หัวดาวนะ บอกไฟ ครับลุงนุ้ยจะจุดชนวนแล้วครับ ตอนนี้ใจ ไฟแช็กจุดแล้วครับ ครับชนวนติดแล้วครับ ถอยออกมาน้อยหนึ่งครับ อ้าวบอกไฟเข้าแล้วครับ ชนวนยาวน้อยครับ โอ้โห เป็นดาวแล้วยิบระยับระยิบระยับเลยครับผม บอกแหลกผ่านไปแล้วครับผม ต่อไปบอกที่สองนะครับผม จะเดินมาจุดแล้วครับ ครับนี่เหรียญมันนี่สามบอก จุดบอกที่สองแล้วครับผม ครับ ถอยออกมา เมื่อคืนนี่ถอยยากนะ ครับอ่า แค่นี้ โอ้โห ดาวระยิบระยับเลยครับ บทตันว่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมกล้องกัน ต้องเปลี่ยนมุมกล้องฉายไปทั้งนี้ นะ ครับ ถอยหลังตกคะน้า เป็นดาวระยิบระยับครับ กล้องบดตัน เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ อ้าว ยก กล้องสูงๆ ครับเห็นไหม ไฟกระพริบกระพริบกระพริบ <laughs> สี่บอกผ่านไปแล้วครับผม เดินมาให้บอกหนึ่งมาที่รถเนี่ย ครับบอกนี่บอกสุดท้ายครับผม ขึ้นพศใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไล่โควิดไปด้วยเนี่ย ไล่มันหนีไปไกลๆ มารอบสองเนี่ย เอาเสียบหางบกไฟก่อน จวบ เรียบร้อยอ่า เอาละ เริ่มดังเสียงดังกังวานละตุ้มตำตุ้มตำละ อ้าว ยิงปืนได้ดอกต้ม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  เอาละเสียงปืนเสียงดังละ ไฟโควิดเนอร์บอกนี่ โอ้ย สวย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  ไปแล้วโควิดหายไปเลยจากเมืองหนาวบ่ต้องเข้ามาละ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ถ้าเป็นเปลี่ยนทาง YouTube ของลุงนุ้ย ดูแล้วกดไลค์กดแชร์จิมนะครับดูบ่อยๆนะครับจะมียอด YouTube จะมีรายได้จาก YouTube ขึ้นมานะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับผมครับ ขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี ครับ